เซินเจิ้นเมืองศูนย์กลางเทคโนโลยีทางใต้ของจีนกระตุ้นเศรษฐกิจการบินและอวกาศส่งเสริมการขนส่งรูปแบบใหม่ด้วยการใช้ Air Taxi ด้วยแนวคิดการบินเหนือถนนที่แออัด
乘坐直升机，空中观光，低空全新的生活方式正在影响着深圳人。空中的士这个词就在最近就登上了市民们的视线当中。眼前这个直升机就是空中的士，
Heli-Eastern ผู้ให้บริการการบินทั่วไปและผู้ให้บริการเฮลิคอปเตอร์รายใหญ่ตั้งอยู่ในเซินเจิ้น
机长正在对这次的飞行进行检查。在检查结束之后，
เป็นหนึ่งในบริษัทท้องถิ่นที่ให้บริการ
他将飞往路面距离150多公里外的机场。
Air Taxi ล่าสุดบริษัทมีฝูงบินเฮลิคอปเตอร์ประมาณ 30 ลำ นอกจากบริการรับส่งทางอากาศแล้ว
在深圳做低空飞行，
Heli-Eastern ยังมีบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน
可不是一件简单的一系列设备
มีเที่ยวบินธุรกิจ และเฮลิคอปเตอร์ท่องเที่ยวในพื้นที่อ่าวกวางตุ้งฮ่องกงมาเก๊า
来保证飞行安全，而且机长都是有着上千小时驾驶经验。
ผู้โดยสารบอกว่าด้วยมุมมองจากเฮลิคอปเตอร์จะเห็นทิวทัศน์อันงดงามของเซินเจิ้น
坐在直升机上能就是看整个深圳的美景，
และยังได้ประสบการณ์การเดินทางที่แสนสะดวก
然后呢也会感受到就是出行的一些便捷。
แม้จะต้องจ่ายค่าโดยสารชั่วโมงละประมาณ 13,800 หยวน หรือคิดเป็นเงินไทยประมาณ 70,000 บาท แต่หลายคนเลือกใช้บริการนี้เพื่อการเดินทางที่รวดเร็วในเซินเจิ้น
按照
โดยระยะทาง 40 กิโลเมตร Air Taxi ช่วยย่นระยะเวลาเดินทางให้เหลือเพียง 10 นาทีเทียบกับการเดินทางบนท้องถนนที่ต้องใช้เวลา
随着生意越来越多驾驶
40-60 นาที
月30 天来算的话，平均每天大概是10 班左右。
กัปตันเฮลิคอปเตอร์บอกว่า แต่ละวันจะมีเที่ยวบินให้บริการเฉลี่ย 10เที่ยวบิน
你比如说像我们飞广州的话，
เช่นการเดินทางจากเซินเจิ้นไปยังกวางโจวใช้
一般就是在25 分钟。
粤港澳大湾区，
เวลาประมาณ 25 นาที
我们都会提前会申请好计划，
ขณะที่ผู้บริหารของ Heli-Eastern กล่าวว่า
能够覆盖到。
บริษัทอยู่ในระดับแนวหน้าในการให้บริการ Air Taxi
他们的每天账单到了
และตอนนี้ก็มีผู้สนใจมากขึ้นเรื่อยๆ
我们现在主要的服务的话，在粤港澳大湾区，
ตารางบินของบริษัทถูกจองเต็มไว้แล้วจนถึงเดือนมกราคมปีหน้า
我们都会提前会。
应急等
โดยให้บริการบริเวณอ่าวกวางตุ้งฮ่องกง
还在做进一步的探索和升级。
และมาเก๊าเป็นหลัก
据了解，就今年
ในปี
这个项目首发班次超
2023 Heli-Eastern ให้บริการเที่ยวบินกว่า 5,000 เที่ยวบินใน100 เส้นทาง
乘客超万名，航线达到上百。
มีผู้โดยสารมากกว่าหมื่นคน